ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
อยู่ไหม
อยู่อยู่ ยังเล่นอยู่เรื่องของพี่ตาพี่ตา เดี๋ยวผมจับเป็ดให้
อยู่อ่ะ เฮ้ยอยู่เฮ้ยตัวใหญ่ว่ะ
พี่ตาเดี๋ยวผมจับเป็ดให้
มานี่มานี่ได้ อ่ะถือดิ
ใหญ่ออกมาตัวกระปิดนึง
โอ้เบ็ดงอสุดยอด
เดี๋ยวพ่อ ตัวเล็กกว่า
ไหน คนตักอยู่ทางไหน
วาย
เดี๋ยวก็ตกน้ำอ่ะ
มางี้ดิ ลงมา
มานี่นี่แล้วตกน้ำ
อ้อ ไม่ถึง
ตัวใหญ่ดีว่ะ
ไม่ เอื้อ
จบไปหนึ่งคลิปสั้นๆ อ่ะ
นั่นเลย